คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะใช้ชื่อโทนี่วูซัมค่ะเข้ามาสนทนาในคลับเฮาส์นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณทักษิณตอบคำถามแล้วก็พูดด้วยกันหลายประเด็นเลยนะคะโดยเฉพาะแต่ละประเด็นเนี่ยล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะโดยเฉพาะประเด็นนะคะที่มีผู้สนทนาเนี่ยสอบถามถึงโอกาสและความเป็นไปได้นะคะว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กค่ะสนใจจะลงเล่นการเมืองหรือไม่ซึ่งคุณทักษิณนะคะก็ให้คำตอบนะคะบอกว่าไม่ว่าคุณแพทองธารนะคะจะลงเล่นการเมืองหรือถึงขั้นไปเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ทุกอย่างแล้วแต่ลูกค่ะแต่ว่าในฐานะคนเป็นพ่อก็พร้อมที่จะปกป้องลูกตลอดนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีคำถามที่น่าสนใจนะคะนั่นคือคำถามที่ว่า3ป.ค่ะมีการส่งคนมาเจรจามีการดิวการเมืองกับคุณทักษิณหรือไม่ซึ่งคุณทักษิณตอบคำถามเรื่องนี้ชัดเจนนะคะบอกว่าสาบานได้ลูกผู้ชายไม่มีใครมาคุยกับผมและไม่ได้คุยกับใคร มีแต่คุยเรื่องสถานการณ์การเมืองทั่วไปกับคนไทยที่มาเยี่ยมแต่ไม่เคยคุยกับใครและไม่เคยขอร้องใครไม่เคยมีใครเอาคำพูดใครมาเจรจากับผมไม่มีจริงๆแล้วเมื่อมีการถามต่อนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยพร้อมที่จะมีการเจรจากันหรือไม่คุณทักษิณก็ตอบว่าผมไม่เข้าใจผมไม่มีสถานะอะไรเจรจาอะไรถ้าเจรจากับชลน่านยังมีโอกาสเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าคำถามนี้น่าสนใจนะคะเพราะเป็นคำถามคำเดียวกันนะคะกับที่ไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐภายหลังการประชุมครม.ที่ผ่านมานะคะมีผู้สื่อข่าวไปถามบิ๊กป้อมนะคะว่ามีเรื่องของการเจรจาทางการเมืองกับคุณทักษิณหรือไม่นะคะบิ๊กป้อมก็ตอบว่าก็บอกว่าไม่รู้ยังไม่รู้ต้องให้เลือกตั้งให้เสร็จก่อนว่าใครจะได้อะไรอย่างไรไปพูดก่อนได้ไหม การออกมาพูดถึงดีลการเมืองครั้งนี้นะคะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐค่ะแน่นอนว่านะคะฝ่ายที่ดูเหมือนจะได้เปรียบก็จะต้องเป็นฝ่ายคุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยนะคะเพราะนี่คือการสะท้อนให้เห็นนะคะว่าไม่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเข้าร่วมในการเจรจาภายหลังการเลือกตั้งเพื่อร่วมกันตั้งรัฐบาลหรือไม่แต่ภาพวันนี้พรรคเพื่อไทยนะคะต้องถือว่าเป็นหุ้นการเมืองที่ต้องจับตาค่ะและประการต่อมานะคะนี่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพรรคเพื่อไทยนะคะว่ามีโอกาสจะได้เป็นพรรครัฐบาลแน่นอนค่ะแต่หากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์จริงนะคะตามที่ได้มีการตั้งเป้ากันเอาไว้การเจรจาเพื่อตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคอื่นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นนะคะแต่ฝ่ายที่เสียหายค่ะก็จะต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วก็3ป.ค่ะเพราะว่าจะทำให้เกิดคำถามตามมานะคะว่ามีการเจรจากับคุณทักษิณในฐานะนักโทษหนีคดีได้อย่างไรนะคะและก็หากยังไม่มีความชัดเจนใดๆเกิดขึ้นก็จะยิ่งทำให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะในทางการเมืองแล้วเนี่ยการพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้เนี่ยอาจจะยังเร็วเกินไปนะคะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยยังต้องรอลุ้นนะคะว่าที่สุดแล้วพรรคจะชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ได้หรือไม่เช่นเดียวกันนะคะว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะมีจุดขายมากพอนะคะที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยหย่อนบัตรเลือกหรือไม่นะคะรวมทั้งฝ่าย3ป.เองนะคะก็ยังต้องประเมินค่ะคะแนนความนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่าลืมว่าประตูการเจรจาทางการเมืองนะคะยังไม่เคยปิดตายสำหรับใครค่ะ